ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตรัง โดยนายสมพรศรีกฤษผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตรังดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์ศาลยุติธรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และนโยบายของท่านอโนชาชีวิตโสพล ประธานศาลฎีกา ที่พึ่ง เที่ยงธรรม เท่าเทียม ทันโลก มาสู่การปฏิบัติให้เป็นรูปธรรม โดยตระหนักถึงความสำคัญในการป้องกัน การแก้ไข บำบัดฟื้นฟู และการเยียวยาผู้เสียหาย จึงมีการดำเนินโครงการและกิจกรรมต่างๆ เพื่อต่อยอดขยายผล สร้างสรรค์ความยุติธรรมที่ยั่งยืน โดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลาง การป้องกันมิให้เด็กและเยาวชน หลงไปกระทำความผิด จึงมุ่งเน้นให้เด็กและเยาวชน มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม ตามโครงการเพิ่มรักสานฝัน เพื่อเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตรัง เพื่อสานฝันให้กับเด็กและเยาวชนที่ชื่นชอบกีฬาฟุตบอลใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยการออกกำลังกาย อันเป็นการป้องกันไม่ให้เด็กและเยาวชน ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขและสิ่งเสพติด เสริมสร้างให้เด็กมีความสามัคคี และความรักความผูกพันภายในครอบครัว โครงการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตรัง เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับกฎหมาย ระบบงาน และนวัตกรรมของศาลยุติธรรม จึงถือว่าเป็นอีกมาตรการหนึ่งในกระบวนการของการป้องกันการกระทำความผิดของเด็กและเยาวชน การแก้ไขเมื่อมีการกระทำความผิดของเด็กและเยาวชน การพิจารณาพิพากษาคดีเยาวชนและครอบครัว ไม่ได้มุ่งเน้นในการหาข้อเท็จจริงว่าเด็กหรือเยาวชนกระทำผิดหรือไม่ แต่มุ่งเน้นในการหาสาเหตุว่าเด็กหรือเยาวชนกระทำผิดเพราะเหตุใด และดำเนินการแก้ไข บำบัด ฟื้นฟู ยิ่งกว่าการลงโทษ จึงให้เด็กและเยาวชนเหล่านั้นเข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมตามโครงการเติมฝันปันน้ำใจ ห่วงใยสังคม กิจกรรมจิตอาสาปรับปรุงภูมิทัศน์ และพัฒนาจุดจ่ายน้ำดื่ม ณ โรงเรียนบ้านพลุใหญ่ โครงการพัฒนากาย จิต สังคม และเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมที่หนึ่ง บรรพชาสามเณร เก้าวันที่ฉันตื่นรู้ โดยมีเด็กและเยาวชนที่ถูกควบคุมในสถานพินิจเข้าร่วมบรรพชาสามเณร เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร พระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า โครงการเพิ่มพูนและพัฒนาทักษะในด้านวิชาชีพแก่เด็กและเยาวชน หลักสูตรการซ่อมและบำรุงรักษาเครื่องตัดหญ้าแบบสะพาย เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน เกิดการเรียนรู้ที่ถูกต้องเหมาะสม มีทักษะสามารถนำไปประกอบอาชีพได้จริงในอนาคต โครงการติดตามแนะนำช่วยเหลือเด็กและเยาวชน ติดตามด้วยความห่วงใย เพื่อมุ่งเน้นติดตามดูแลเด็กและเยาวชน ที่ศาลมีคำพิพากษาให้ฝึกอบรมในสถานที่สำหรับฝึกอบรม และสิ้นสุดการฝึกอบรมแล้ว รวมถึงเด็กและเยาวชน ที่ศาลมีคำสั่งให้ดำเนินการตามมาตรการแทนการดำเนินคดีอาญา ตามมาตรา เก้าสิบ มาตรการแทนการพิพากษา ตามมาตรา หนึ่งสามสอง รวมถึงเด็กและเยาวชน ที่ศาลมีคำสั่งให้ยุติคดี ตามมาตรา หนึ่งสามสาม วรรคหนึ่ง และจำหน่ายคดี ตามมาตรา เก้าสิบสอง กระบวนการเยียวยาผู้เสียหาย จึงมีการดำเนินโครงการพัฒนาระบบงานศูนย์ให้คำปรึกษา เพื่อแนะนำช่วยเหลือผู้เสียหายและครอบครัว โดยมีการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ หรือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตรัง กับสำนักงานยุติธรรมจังหวัดตรัง เพื่อให้ผู้เสียหายที่มีสิทธิ์เรียกค่าสินไหมทดแทน ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง แล้ว ยังสามารถเข้าถึงสิทธิและค่าตอบแทนของผู้เสียหายในคดีอาญา ตามพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหาย โดยทางสำนักงานยุติธรรมจังหวัดตรัง มาบริการรับคำร้องขอรับเงินเยียวยาจากผู้เสียหายที่ศาล ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตรัง มุ่งมั่นและตั้งใจนำนโยบายของท่านประธานศาลฎีกา ที่พึ่ง เที่ยงธรรม เท่าเทียม ทันโลก ไปสู่การปฏิบัติโดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลาง ดั่งคำขวัญของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตรัง บริการด้วยใจ ยึดมั่นหลักธรรม ทั่วถึง เป็นธรรม เท่าทัน และเท่าเทียม